รู้วิธีสร้างรายได้วันละ 20,000 ด้วยระบบ iTS ทำยังไง ให้ดูคลิปนี้ให้จบ ครูมิ้นติ๊กต็อกทีวีแบ่งปันโอกาสที่มาช่วยคุณประหยัดค่าใช้จ่าย และมันก็สามารถทำให้เรามีรายได้จากการประหยัด ที่เคยเล่าให้เพื่อนๆฟัง ว่าครูมิ้นเคยใช้ค่าเน็ตค่าโทรเดือนละ3,000 3,400 เฉลี่ยแล้วเนี่ยปีนึงก็ 40,000 กับ 800 แล้วนะคะ ใช้แบบนี้มาเกือบ 30 ปีตั้งแต่รุ่น 3310 ใช้ไม่เคยได้ตังค์เลยนะคะ จนมาวันหนึ่งมาเจอโปรประหยัด เมื่อ 3 ปีที่แล้วโทรไม่อั้นเน็ตไม่อั้นไลฟ์สดไม่สะดุดจ่ายแค่หลักร้อย ปัจจุบันเนี่ยจ่ายแค่ 300 ต่อเดือน โทรฟรีทุกเครือข่ายคุณมิ้นก็ได้ทำคลิปวิดีโอนี้ออกไปให้เพื่อนๆ ในช่องทางของ TikTok YouTube Facebook Line นะคะเนี่ยโดยคลิปวิดีโอของคุณมิ้นก็จะเป็นประมาณนี้ เอาโทรศัพท์มาเรียงกันแชร์ hotspot แบบนี้
ไม่น่าเชื่อเลย ว่าเพียงแค่โปร 300 ต่อเดือน จะทำได้ขนาดนี้ ครูมิ้นติ๊กต็อกทีวีวันนี้นะครูมิ้นจะมาแบ่งปัน เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการประหยัดค่าเน็ตค่าโทร และสามารถที่จะสร้างรายได้ไปด้วยกันนะคะ ก่อนจะไปชม กดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์ บันทึกคลิปนี้ไว้
ประมาณนี้นะคะทำแบบนี้ทุกวันนะคะแล้วก็ไลฟ์สดด้วยนะคะทำให้คุณมิ้นสามารถสร้างรายได้นะคะวันหนึ่งวันนี้จะพาไปดูนะคะว่ายอดเข้าเท่าไหร่นะคะเราเข้าไปที่ระบบนะคะเข้าสู่ระบบ iTS ของเรานะคะแล้วก็เข้าไปนะก็แอปนี้เป็นแอปที่เราทำมา 14 ปีแล้วนะคะแล้วก็มาช่วยคนอื่นนะคะเปลี่ยนรายจ่ายที่เราเคยจ่ายนะกลับมาเป็นรายได้ตรงนี้นะคะกระเป๋าแรกของคุณมิ้นวันนี้เห็นไหมคะมันมีเงินงอกขึ้นมาแล้ว 4,000 กว่าบาทจากการที่มีคนอยากจะใช้ลิขสิทธิ์อยากจะใช้โปรประหยัดเขาก็ต้องมาเขาเรียกว่าซื้อแพ็กเกจลิขสิทธิ์กับเราเราก็ได้จากค่าแพ็กเกจด้วยค่าบริหารทีมด้วยวันนี้คือรายได้ข้อ 2 มาจากบริหารทีมล้วนๆเราดูกันเลยนะว่าที่รายงานและความเคลื่อนไหวมันเป็นยังไงนะฮะอย่างนี้แสดงประวัตินะฮะว่าในประวัติเนี่ยนะฮะวันนี้วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงเห็นไหมคะเราไปที่คำว่าแสดงประวัติกดเข้าไปค่ะนะกดแสดงประวัติปึ้งนะฮะเราก็จะเห็นนะฮะว่าวันนี้นะฮะอันนี้คือเข้าหลังเที่ยงคืนครึ่งนะฮะทุกๆวันเนาะ4,260 บาทนะฮะนี่ก็เห็นไหมหลังเที่ยงคืนมันก็มีการทำงานแล้วเห็นไหมคะนี่คือ1กระเป๋านะครับเพื่อนๆเราตามไปที่กระเป๋าที่2กันเลยนะตรงนี้แล้วก็ออกจากระบบแล้วก็เข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งโดยไปที่กระเป๋าที่2ค่ะกระเป๋าที่51ของคุณมิ้นนะคะคุณก็บริหารอยู่หลายกระเป๋าเลยนะนี่เห็นไหมเข้ามาแล้วปึ้งนะว้าวไหมว้าวไหมว้าวเลยนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกระเป๋านะฮะที่วันนี้นะรายงานความเคลื่อนไหวเราไปดูกันว่านี่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะเราไปดูที่แสดงประวัตินะฮะว่าเงินเข้าเวลาไหนเห็นไหมฮะนี่แหละคือสิ่งที่คุณมิ้นจะบอกคุณว่าทำที่นี่ทำจริงได้จริงมิ้นทำมา3 ปีบอกโอกาสและช่วยเหลือคนมาเยอะแยะมากมายจนกระทั่งคนเหล่านี้เขาก็มีรายได้จากการใช้จ่ายนะฮะแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนักเรียนของคุณมิ้นเยอะแยะมากมายนะที่มาใช้ประหยัดแล้วก็มาขอบคุณคุณมิ้นเลยนะว่าขอบคุณนะที่คุณมาบอกนะไม่งั้นนะก็จะไม่รู้เรื่องนี้เห็นไหมฮะ17454 5ตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่บอกเขาเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมคะตอนนี้เราจะโอนไปที่รหัสหลักนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะออกจากระบบนี้เดี๋ยวเราเข้าไปที่ของน้องสาวของคุณมิ้นนะซึ่งคุณมิ้นเป็นคนดูแลอยู่นะคะก็มีเงินเข้าเหมือนกันค่ะทุกคนมันว้าวมากๆเลยนะคะนี่ไงเข้าเหมือนกันเลยนะฮะเราไปดูที่รายงานแล้วก็ความเคลื่อนไหวนะฮะแม้เราก็แคปจอหน้านี้ไว้นะฮะแล้วเราก็แสดงประวัติค่ะ แบบนี้เลยนะคะเห็นไหม เนี่ยยอดมันเข้าหลังเที่ยงคืน6นาทีเห็นไหมคะเราแคปจอไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราจะรวบรวมนะคะปึ้งนะคะ โอนค่ะโอนไปเก็บไว้ที่รหัสหลักของคุณมิ้นทั้งหมดเลยนะคะ4104นะคะอย่างนั้นเลย นี่เลยนะคะโอนไปแล้วนะคะ ออกจากระบบนี้ เข้าสู่ระบบใหม่นะคะกระเป๋าของน้องสาวก็มีได้3กระเป๋านะคะ48ด้วยนะคะก็เข้าไปกระเป๋านี้ก็มีอีกนะคะเห็นไหมคะปึ้งเข้าสู่ระบบ แล้วก็เข้าไปที่รายงานในความเคลื่อนไหว นะฮะแล้วก็แสดงนะฮะผลตรงนี้นะเห็นไหมคะนี่เราก็ย่อจอหน่อยนะปึ้งแล้วก็แคปจอไว้เห็นไหมคะนี่เข้าหลังเที่ยงคืนอีกแล้วนะฮะแล้วก็ออกไปจากตรงนี้นะฮะโอนนะคะ4047นะฮะไปที่รหัสหลักอีกแล้วนะฮะ นี่นะคะเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ไปที่อีกรหัสหนึ่งนะรหัสสุดท้ายแล้วนะฮะ รหัส50นะฮะนี่เลยเข้าไปแล้วนะฮะ เห็นไหมคะเข้ามาเหมือนกันเป๊ะๆเลยเพราะว่านี่ก็คือ4047นะฮะเราก็จะโอนไปที่รหัสหลักเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวยังไม่ <laughs> ได้ทำการเก็บประวัติไว้เลยนะฮะรายงานความเคลื่อนไหวแคปจอก่อนเก็บประวัติให้น้องเขาก่อนนะคะเผื่อว่าน้องเขาจะได้มีเอาไปบอกเพื่อนเอาไปบอกใครว่าเนี่ยรายได้มันเข้าจริงนะแบบนี้นะมันง่ายมากๆเลยนะฮะแล้วก็โอนไป นี่ทำจริงได้จริงนะฮะบอกเลยนะฮะทำเล่นได้เล่นนะ17454738ของคุณมิ้นน่ะทำตรงนี้ทุกวันได้ช่วยเหลือคนดีใจมากเลยนะมันเป็นงานที่ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอ่ะที่เราเข้าไปที่รหัสหลักของคุณมิ้นนะ เห็นไหมฮะเท่ากับว่าตอนนี้มีบริหารอยู่5กระเป๋ามันเข้า5ใบเนาะ รหัสหลักวันนี้วันเดียวเห็นไหมคะทำวันเดียวเท่ากับคนต้องทำทั้งเดือนนะฮะทำวันเดียวเท่ากับคนต้องทำทั้งเดือนเห็นไหมคะนี่คือยอดของวันนี้นะเราไปที่รายงานความเคลื่อนไหวเห็นไหมคะเก็บยอดไว้ก่อนนะฮะแล้วเราก็เก็บไปที่รายงานแล้วก็ไปที่แสดงประวัติอีกครั้งนะฮะเก็บ ยอดที่ว่ามันเป็น5เด้งนี้ไว้นะฮะเนี่ยเราก็แคปจอนี่นะฮะเห็นไหมคะตรงนี้เราก็จะสามารถเอาให้เพื่อนๆดูได้เลยว่าวันนี้ถ้าเราทำแบบนี้จริงๆเราก็สามารถรับรายได้แบบนี้ได้จริงๆนะคะใครสนใจอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมพิมพ์มาว่าสนใจและอย่าลืมแชร์คลิปดีๆแบบนี้ออกไปให้เพื่อนๆด้วยนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย